ไม่ใช่แค่มีคนพร้อมเงินอีกล่ะ
ครับครับเรา
ใช่ป่ะความการสนับสนุนอีกล่ะ
เราไม่มีเงิน <chuckles> คือเราเรามีเสื้อ
เมื่อก่อนต้องบอกว่าลำบากลำบากมากจะไปขอเสื้อผ้าแข่งนี่ยังต้องต้องไปขอเขาถูกไหม
<laughs> ลำบากครับลำบาก ใช่ครับใช่ครับแล้วเราก็มีแกนสปอร์ตเนี่ยฮะตอนนั้นเราก็ไม่ได้เอ่อรับการสนับสนุนมากมันเป็นเด็กนะครับเรามีเสื้อผ้าใส่ซ้อมปีหนึ่งสามสี่ตัว
จริงเหรอ
แค่ครับแล้วลูกบอลก็เป็นลูกบอลเก่าๆที่
ว้าย
ที่เขาไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยครับเราก็ไปซ้อมอยู่ที่ยะลาก็อดทนนะเราไม่มีเงินมาก โอ world ranking เราไกลมากครับเราไม่ได้อยู่ใน top สามสิบ top สี่สิบเลยนะตอนนั้นครับครับ
เหรอ จริงเหรอ
จริงครับจริง
มาจากวันที่มันแบบปลายแถวเอางี้ดีกว่าคนไม่มองเราเลย
ใช่ครับ เราเอาญี่ปุ่นเนี่ยเป็น base คือทีมญี่ปุ่นเนี่ยรูปร่างใกล้เคียงกับเรา
แปลว่าเราก็ต้องโหดหนักแบบญี่ปุ่น
การฝึกซ้อมไม่ได้หนักมากไอ้ความโหดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องของการฝึกซ้อมที่เอ่อมันจะมีความละเอียดและมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหมายทางจิต
อ่า